ปิดเทอมแบบนี้แต่หอสมุดของเราก็ยังเปิดให้บริการนะ หากน้องๆอยู่บ้านหรืออยู่หอไม่รู้จะทำอะไร ก็มานั่งอ่านหนังสือ ดูหนัง ฟังเพลง หรือเล่นบอร์ดเกมที่หอสมุดได้ หรือถ้ากลัวมาแล้วช่วงเย็นกลัวจะติดฝน พี่พร้อมก็มีร่มให้ยืมด้วยนะ จะเจอแดดหรือฝนก็มายืมที่เคาน์เตอร์ยืมคืนได้เลย เพียงแค่บอกพี่ๆที่จุดบริการเท่านั้นเอง ส่วนวันและเวลาเปิดปิดก็ตามนี้เลย แล้วมาเหงาเป็นเพื่อนกันเยอะๆนะ